สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะครับ เคยลองนึกภาพถึงดินแดนที่มันสมบูรณ์แบบมากๆ ไร้ความทุกข์ยากอะไรแบบนี้ไหมครับ คือแนวคิดเรื่องยูโทเปียเนี่ยมันมีอยู่ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปสำรวจดินแดนอุดมคติแห่งหนึ่ง ตามจักรวาลวิทยาในพุทธศาสนา นั่นก็คืออุตรกุรุทวีปครับ ที่เชื่อกันว่าเป็นโลกของมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมที่สุด
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อหลักๆ ก็มาจากคัมภีร์พุทธศาสนา โดยเฉพาะส่วนที่อธิบายโครงสร้างจักรวาล หรือที่เราเรียกว่าไตรภูมินะคะ ซึ่งก็จะกล่าวถึงทวีปใหญ่ๆ สี่ทวีป ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุอยู่ แล้วอุตรกุรุทวีปนี่แหละค่ะ คือทวีปที่แบบมีความพิเศษมากๆ เหนือกว่าทวีปอื่นๆ ในหลายๆ ด้านเลย
น่าสนใจตรงนี้นะครับว่าอะไรคือองค์ประกอบของความสมบูรณ์แบบในมุมมองนี้ แล้วความสมบูรณ์แบบนั้นมันเอ่อมันมีราคาที่ต้องจ่ายหรือมีมุมมองอื่นซ่อนอยู่หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ทำความรู้จักตั้งแต่ลักษณะภูมิศาสตร์ ผู้คนการใช้ชีวิต และที่สำคัญคือทำไมดินแดนที่ดูเหมือนจะดีพร้อมไปหมดทุกอย่างเนี่ยถึงอาจจะมีความท้าทายในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงซ่อนอยู่ก็ได้ ลองมาดูกันครับ เริ่มกันที่ภาพรวมของทวีปนี้ก่อนเลยนะครับ เรื่องตำแหน่งที่ตั้งและก็สภาพแวดล้อม อุตรกุรุทวีปนี่อยู่ตรงไหนของจักรวาลตามคติไตรภูมิครับ
ค่ะ ตามคัมภีร์นะคะ อุตรกุรุทวีปจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเขาพระสุเมรุ ซึ่งก็เปรียบเสมือนแกนกลางของจักรวาลนะคะ เป็นหนึ่งในสี่ทวีปหลักเลยที่โคจรรอบเขาพระสุเมรุ ส่วนเรื่องขนาดก็ถือว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากนะคะ ระบุไว้ว่ากว้างถึง แปดพัน โยชน์
แปดพัน โยชน์
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีทวีปเล็กๆ เป็นบริวารอีกตั้ง ห้าร้อย แห่งนะคะ
แปดพัน โยชน์ หน่วยวัดโบราณนี้พอจะนึกภาพออกไหมครับว่ามันกว้างใหญ่สักแค่ไหน เทียบกับโลกเราได้ไหมครับ
เอ่อจริงๆ เป็นหน่วยวัดระยะทางโบราณที่บ่งบอกถึงความกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าจะให้เทียบก็อาจจะใหญ่กว่าทวีปใหญ่ๆ บนโลกเราเสียอีกค่ะ คือมันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ความสำคัญของทวีปนี้ตามความเชื่อนั้นเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือใหญ่โตมากๆ แล้วบรรยากาศล่ะครับ สภาพแวดล้อมโดยรวมเป็นยังไงครับ แตกต่างจากโลกเราเยอะไหม
โอ้โห แตกต่างแบบคนละเรื่องเลยค่ะ จุดเด่นที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องแสงสว่าง ที่อุตรกุรุทวีปเนี่ยจะไม่มีกลางคืนเลยค่ะ
ไม่มีกลางคืน
ค่ะ ท้องฟ้า ผืนดิน ผืนน้ำ ทุกอย่างจะสว่างไสวอาบไปด้วยแสงสีเหลืองทองตลอดเวลา ว่ากันว่าเกิดจากรัศมีของธาตุทองคำบนไหล่เขาพระสุเมรุทางทิศเหนือนั่นเองค่ะ ที่ส่องสว่างทวีปนี้อยู่เสมอ
ไม่มีกลางคืนเลย มีแต่แสงสีทองตลอด ฟังดูสวยงามแต่ก็น่าแปลกนะครับ แล้วสภาพพื้นดินล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
พื้นดินนี่ก็ราบเรียบเสมอกันหมดเลยค่ะ สะอาดบริสุทธิ์อย่างยิ่ง
เรียบสนิทเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีหลุมบ่อ ไม่มีโคลนตมหรือสิ่งปฏิกูลใด ๆ ตกค้างอยู่เลย มีการกล่าวไว้นะคะว่า ถ้าหากมีสิ่งสกปรกอะไรเกิดขึ้นเนี่ยธรณีก็จะสูบสิ่งนั้นลงไปทันที
โห อัตโนมัติเลย
ค่ะทำให้พื้นผิวสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลย อากาศก็ดีมาก สม่ำเสมอ ไม่ร้อนไม่หนาวกำลังสบายๆตลอดปีเลยค่ะ
โลกเรานี่มีทั้งน้ำท่วม แผ่นดินไหว อากาศก็แปรปรวน แต่ที่นั่นคือราบเรียบ สะอาด อากาศคงที่ แล้วเรื่องสัตว์ร้ายหรือแมลงรบกวนล่ะครับ มีไหม
ไม่มีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่พิเศษ คือปราศจากสัตว์ดุร้ายหรือแมลงต่างๆ ที่จะมารบกวนการใช้ชีวิตโดยสิ้นเชิง เป็นสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สงบสุข แล้วก็น่าอยู่มากๆจริง ๆ ค่ะ
หลังจากรู้เรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมือนหลุดมาจากความฝันแล้วนะครับ อยากรู้เรื่องผู้คนบ้างครับ ชาวอุตรากุรุทวีปเนี่ยเขามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ต่างจากมนุษย์ในชมพูทวีปหรือโลกของเรายังไงบ้างครับ
มีความแตกต่างที่โดดเด่นหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือขนาดร่างกาย ชาวอุตรกุรุทวีปจะสูงใหญ่กว่ามนุษย์อย่างเรามากค่ะ ในคัมภีร์ระบุว่าสูงถึง สิบสาม ศอก
สิบสาม ศอก
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบเป็นมาตรปัจจุบันก็น่าจะราวๆ หกจุดห้า เมตรได้ค่ะ
หกจุดห้า เมตร สูงใหญ่จริง ๆ นะครับ แล้วลักษณะใบหน้าล่ะครับ มีเอกลักษณ์อะไรเป็นพิเศษไหม
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือใบหน้าของชาวอุตรกุรุทวีปเนี่ยจะไม่ได้เป็นรูปไข่เหมือนชาวชมพูทวีปเรา หรือไม่ได้กลมไม่ได้รีเหมือนชาวทวีปอื่น แต่มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
สี่เหลี่ยม
ค่ะ คือมีความกว้างยาวสมดุลเท่ากันพอดี
ใบหน้าสี่เหลี่ยม ปกติเรามักจะนึกถึงความงามว่าต้องมีความโค้งมนอะไรแบบนี้นะครับ การมีใบหน้าเหลี่ยมนี้ มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่าครับ หรือเป็นแค่ลักษณะทางกายภาพตามความเชื่อ
เอ่อในคัมภีร์ระบุไว้ว่าเป็นลักษณะทางกายภาพเฉพาะของชาวทวีปนี้นะคะ ซึ่งก็อาจจะตีความได้ว่า สะท้อนถึงความสมดุล ความมั่นคง หรือความสมบูรณ์แบบในมุมมองของจักรวาลวิทยานั้นก็ได้นะคะ แต่หลักๆก็คือเป็นเอกลักษณ์ทางรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากมนุษย์ในทวีปอื่นๆ ค่ะ
เข้าใจครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วเรื่องผิวพรรณล่ะครับ สอดคล้องกับแสงสีทองของทวีปไหม
สอดคล้องกันอย่างยิ่งเลยค่ะ กล่าวกันว่าผิวพรรณของชาวอุตรกุรุนั้น ผุดผ่องงดงามมาก บ้างก็ว่าขาวผ่องเหมือนสังที่ขัดใหม่ บ้างก็ว่าเหลืองอร่ามเปล่งปลั่งเหมือนทองคำสุก ซึ่งก็เข้ากับบรรยากาศสีทองโดยรวมของทวีปได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
งดงามทั้งสภาพแวดล้อมและผู้คนจริง ๆ แล้วเรื่องอายุไขล่ะครับ ยืนยาวแค่ไหน มีแก่มีเจ็บป่วยเหมือนเราไหม
อายุยืนยาวและแน่นอนมากๆค่ะ คือชาวอุตรกุรุทวีปทุกคนจะมีอายุขัยตายตัวที่พันปีพอดีเป๊ะ
หนึ่งพัน ปี
ค่ะ ไม่มีใครตายก่อนกำหนดไม่ว่าจะด้วยโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ หรือเหตุผลอื่นใดเลยค่ะ
แล้วตลอดชีวิตพันปีนี่ รูปร่างหน้าตาเขาเปลี่ยนแปลงไปตามวัยไหมครับ มีความแก่ชราเกิดขึ้นไหมครับ
นี่เป็นอีกจุดที่น่าทึ่งค่ะ คือรูปร่างหน้าตาของพวกเขาจะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเลย ว่ากันว่าผู้หญิงจะดูเหมือนหญิงสาวอายุราวๆ สิบหก ปี
ตลอดเลยเหรอครับ
ค่ะ ตลอดพันปี ส่วนผู้ชายก็จะดูเหมือนชายหนุ่มอายุราว ยี่สิบ ปี ตลอดช่วงชีวิต หนึ่งพัน ปีของพวกเขาเลยค่ะ
หมายความว่าสังคมของเขาไม่มีคนแก่เลย ไม่มีใครได้สัมผัสประสบการณ์ของความเสื่อมโทรมทางร่างกาย มันน่าคิดนะครับว่าสังคมที่ทุกคนดูอ่อนเยาว์แล้วก็งดงามเท่ากันหมด มันจะส่งผลต่อวิถีคิดและปฏิสัมพันธ์ของผู้คนยังไงบ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นเรื่องความงามที่เท่าเทียม แล้วก็ความเยาว์วัยที่คงที่เนี่ยแหละค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลย ที่หล่อหลอมวิถีชีวิต แล้วก็โครงสร้างทางสังคมของพวกเขา ซึ่งเราจะไปดูกันต่อในรายละเอียดค่ะ
ได้ฟังเรื่องรูปลักษณ์อายุไข แล้วก็ความอ่อนเยาว์ตลอดกาลแล้ว ก็น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญ คือวิถีชีวิตการเป็นอยู่ พวกเขาใช้ชีวิตกันยังไง ในเมื่อดูเหมือนทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบไปหมด ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพไหมครับ
ชีวิตที่อุตรกุรุทวีปนี่สะดวกสบายอย่างที่สุดเลยค่ะ เรื่องพื้นฐานอย่างอาหารการกินนี่ไม่ต้องมีการเพาะปลูกทำไร่ไถนาหรือเลี้ยงสัตว์ใด ๆ เลยนะคะ เพราะมีข้าวชนิดพิเศษที่เรียกว่าข้าวสาลี บางตำราก็เรียกว่าข้าวสุกงอมเองนะคะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย มีรวงข้าวที่สุกพร้อมทานได้ทันที ไม่ต้องหุงต้ม
ไม่ต้องหุงเลย
ค่ะ แค่ไปเก็บเกี่ยวมาก็บริโภคได้เลย แล้วก็ไม่มีวันหมดด้วยค่ะ
โอ้โห ข้าวเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องปลูก ไม่ต้องดูแล แค่ไปเก็บมากินได้เลย แล้วเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม หรือของใช้จำเป็นอื่นๆล่ะครับ มาจากไหน
อันนี้มาจากสิ่งที่วิเศษยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ คือต้นกัลปพฤกษ์
อ๋อ ต้นไม้สารพัดนึก
ใช่ค่ะ ต้นไม้สารพัดนึกที่มีอยู่ทั่วไปในทวีปนี้ ถ้าชาวอุตรกุรุต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับ หรือสิ่งของเครื่องใช้อื่น ๆ เพียงแค่ไปที่ต้นกัลปพฤกษ์แล้วก็นึกปรารถนาในใจเท่านั้นเองค่ะ สิ่งนั้นก็จะปรากฏขึ้นมาหรือไม่ก็หล่นลงมาให้ทันทีเลย
ถ้าทุกอย่างได้มาง่ายดายขนาดนี้ แค่นึกเอาก็ได้ คุณค่าของการทำงาน หรือความพยายามที่เราคุ้นเคย มันจะมีความหมายในสังคมแบบนั้นไหมครับ หรือว่าแนวคิดเรื่องนี้มันไม่มีอยู่เลย
อืม อาจจะเรียกได้ว่าแนวคิดเรื่องการดิ้นรนทำงานเพื่อความอยู่รอด หรือเพื่อสะสมทรัพย์สินแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันไม่มีอยู่ในอุตรกุรุทวีปเลยค่ะ เพราะว่าความจำเป็นพื้นฐานมันถูกเติมเต็มอย่างง่ายดายอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ส่งผลต่อไปถึงเรื่องโครงสร้างสังคมแล้วก็การปกครองด้วยค่ะ
แล้วสังคมการปกครองของเขาเป็นอย่างไรครับ มีกษัตริย์ไหม มีชนชั้น มีกฎหมายอะไรแบบนี้ไหม
ไม่มีระบบการปกครองที่ซับซ้อนแบบโลกเราเลยค่ะ ไม่มีกษัตริย์ ไม่มีรัฐบาล ไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะอะไรทั้งนั้น ทุกคนมีความเท่าเทียมกันหมดเลย และที่สำคัญที่สุดคือ สังคมของพวกเขาเป็นสังคมอุดมคติค่ะ คือปราศจากอาชญากรรมโดยสิ้นเชิง
ไม่มีอาชญากรรมเลย
ค่ะ ไม่มีการลักขโมย การทำร้ายเบียดเบียนกัน หรือปัญหาความขัดแย้งทางสังคมใดๆเลยค่ะ
อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้สังคมสงบสุขได้ขนาดนั้นครับ ปกติพอคนอยู่รวมกันเยอะๆ มันน่าจะมีปัญหาบ้างนะครับ
ค่ะ ในคัมภีร์ก็อธิบายปัจจัยหลักๆ ไว้นะคะ หนึ่งก็คือ โดยธรรมชาติแล้ว ชาวอุตตรกุรุทุกคนมีศีลห้าเป็นพื้นฐานปกติในใจอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อยู่ในใจเลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องมีกฎหมายบังคับ หรือมีใครมาคอยสั่งสอนควบคุมอะไรเลย สอง คือ พวกเขาไม่มีความรู้สึกยึดติด หวงแหน หรืออยากครอบครองในทรัพย์สินสิ่งของ เพราะอย่างที่บอกค่ะ ทุกอย่างหามาได้ง่าย ๆ จากต้นกัลปตฤกมันไม่มีความรู้สึกขาดแคลน ก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องแย่งชิง สะสมหรืออิจฉาริษยากันเรื่องวัตถุค่ะ และ สาม คือปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือคู่ครองก็ไม่มีค่ะ เนื่องจากทุกคนมีความงดงามทางรูปร่างหน้าตาที่เท่าเทียมกันหมด
อ่า ใช่ใช่เท่ากันหมด
ค่ะ ไม่มีความแตกต่างว่าใครสวยกว่าหล่อกว่าทำให้ไม่มีความรู้สึกหึงหวง การแย่งชิงคู่ครองหรือปัญหาชู้สาวเกิดขึ้นเลยค่ะ
น่าสนใจนะครับ ความสมบูรณ์พร้อมทางวัตถุกับความงามที่เท่าเทียมเนี่ย กลายเป็นรากฐานของสังคมที่สงบสุข ปราศจากอาชญากรรมและความขัดแย้งได้ แต่มันก็เริ่มทำให้เห็นภาพของความราบรื่นที่อาจจะมีอีกด้านหนึ่งซ่อนอยู่เหมือนกัน แล้วพอถึงเวลาสิ้นอายุขัย พัน ปีล่ะครับ เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ เมื่อชาวอุตรกุรุคนใดสิ้นอายุขัยลงตามกำหนด พัน ปีเนี่ย จะไม่มีบรรยากาศของความเศร้าโศกเสียใจ หรือพิธีกรรมที่ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดก็จะเพียงนำร่างนั้นไปวางไว้ในที่โล่งๆ จากนั้นก็จะมีนกชนิดพิเศษขนาดใหญ่ บินมาคาบเอาร่างนั้นไปทิ้งลงในทะเลหรือมหาสมุทรค่ะ
นกมาคาบไปเลย
ใช่ค่ะ ถือเป็นกระบวนการที่เป็นไปตามธรรมชาติอย่างเรียบง่ายเลย
ไม่มีความเศร้าโศกในการจากลา จัดการร่างอย่างเรียบง่าย แล้วหลังจากตายไปแล้วครับ เชื่อกันว่าพวกเขาไปไหนต่อ
นี่เป็นอีกจุดที่ถือเป็นความสมบูรณ์แบบในมุมมองทางโลกเลยค่ะ คือตามคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนว่า มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีปทุกคน เมื่อตายไปแล้วจะได้ไปเกิดในเทวโลกหรือสวรรค์อย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ โดยส่วนใหญ่มักจะระบุว่าเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยค่ะ
การันตีตั๋วไปสวรรค์ทุกคน ทั้งชีวิตก็สุขสบาย อายุยืน หน้าตาดี ไม่ต้องทำงาน ตายไปก็ได้ขึ้นสวรรค์ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนะครับ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบจริง
ถ้ามองในมุมของความสุขทางโลกใช่ไหมคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบอย่างยิ่ง แต่ความสมบูรณ์แบบและความสุขสบายที่ว่ามาทั้งหมดนี้แหละค่ะ ที่กลายเป็นข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดในทางธรรมหรือทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ๆ ดูเหมือนทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบไปหมดจริง ๆ นะครับ ทั้งสภาพแวดล้อม ผู้คน วิถีชีวิต ความสุขสบาย แถมตายไปก็การันตีสวรรค์ แต่เมื่อสักครู่บอกว่าความสมบูรณ์แบบนี้กลับกลายเป็นข้อจำกัดที่สำคัญ ข้อจำกัดที่ว่านี้คืออะไรครับ มันเป็นข้อจำกัดได้อย่างไร
ค่ะ ข้อจำกัดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทางโลกหรือทางกายภาพเลยนะคะ แต่เป็นข้อจำกัดในมิติของธรรมะ หรือการพัฒนาทางจิตวิญญาณ คือพูดง่าย ๆ ก็คือ ความสุขความสบายและก็ความง่ายดายในทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตในอุตรกุรุทวีปนั่นเองค่ะ ที่กลายเป็นเหมือนดาบสองคม
เป็นดาบสองคมอย่างไรครับ การมีความสุขมีชีวิตที่ง่าย มันไม่ดีตรงไหน
คือในมุมมองทางพุทธศาสนานะคะ การที่ชีวิตมันปราศจากความทุกข์ ความยากลำบาก ความผิดหวัง หรืออุปสรรคใด ๆ เลยเนี่ย มันทำให้ชาวอุตรกุรุทวีปขาดสิ่งกระตุ้นเตือนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งไปค่ะ พวกเขาขาดโอกาสที่จะได้พิจารณาเห็นถึงสัจธรรม หรือความจริงแท้ของชีวิต
สัจธรรมที่ว่านั่นคืออะไรครับ
ก็คือความจริงที่ว่าทุกสิ่งในโลกล้วนไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรืออนิจจังนะคะ ล้วนมีความบีบคั้น หรือความไม่สมบูรณ์ซ่อนอยู่คือทุกขัง และไม่มีตัวตนที่แท้จริงให้ยึดมั่นถือมั่นได้ คืออนัตตา การเห็นความจริงข้อนี้ถือเป็นประตูสู่ปัญญา และการหลุดพ้นในทางพุทธ แต่ชาวอุตรกุรุกลับไม่มีโอกาสได้เห็นเลยค่ะ เพราะชีวิตของพวกเขามันสุขสบาย และก็คงที่เกินไป
หมายความว่า เพราะชีวิตมันดีเกินไป ราบรื่นเกินไป เลยมองไม่เห็นความจริงของความทุกข์ ความไม่แน่นอนหรือความเสื่อมสลาย
ถูกต้องค่ะ ความสุขสบายนั้นมันทำให้เกิดความประมาทในการใช้ชีวิต ไม่รู้สึกถึงภัยอันตรายที่ซ่อนอยู่ในวงจรการเวียนว่ายตายเกิด หรือวัฏฏะสงสารนะคะ ไม่มีความคิดที่จะต้องดิ้นรนขวนขวายเพื่อหาทางออกจากความทุกข์ เพราะในชีวิตประจำวันของพวกเขาแทบไม่เคยได้สัมผัสกับความทุกข์ หรือความไม่สมหวังเลย
อืม แล้วความประมาทหรือการไม่เห็นความจริงข้อนี้ มันส่งผลเสียร้ายแรงแค่ไหนครับ ในเมื่อพวกเขาก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แล้วก็ตายไปก็ได้ไปสวรรค์อยู่แล้ว
ผลเสียที่สำคัญที่สุดในมุมมองของเป้าหมายสูงสุดทางพุทธศาสนานะคะ คือความสุขสบายนี้มันกลายเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงเลย ที่ปิดกั้นโอกาสในการบรรลุธรรมขั้นสูงค่ะ แม้ว่าชาวอุตรกุรุจะมีศีลห้าโดยธรรมชาติ แล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสุคติภูมินะคะ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้นไปถึงระดับพระอริยบุคคลได้ เช่น พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี หรือสูงสุดคือพระอรหันต์ผู้ซึ่งหลุดพ้นจากกิเลสและการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างสิ้นเชิงอะค่ะ
แปลว่าต่อให้มีพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด ไปแสดงธรรมที่อุตรกุรุทวีป พวกเขาก็ไม่สามารถเข้าใจหรือบรรลุธรรมได้เลยหรอครับ
ตามที่คัมภีร์อธิบายไว้ใช่เลยค่ะ แม้พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปแสดงธรรม ชาวอุตรกุรุก็จะเกิดเพียงแค่ความเลื่อมใสศรัทธาในพระลักษณะที่งดงาม หรือในคำสอนบางส่วนเท่านั้น แต่ด้วยพื้นฐานจิตใจที่มันคุ้นชินกับความสุข ความสมบูรณ์แบบ ไม่เคยผ่านการกระทบกระทั่งของความทุกข์ ความพลัดพรากหรือความไม่แน่นอนทำให้พวกเขาไม่สามารถหยั่งถึงความเข้าใจในหลักธรรมอันลึกซึ้งได้ โดยเฉพาะเรื่องอริยสัจสี่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการตรัสรู้เลยค่ะ ความจริงเกี่ยวกับทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์
เข้าใจแล้วครับ กลายเป็นว่าความสมบูรณ์แบบทางโลก ความสุขสบายที่สุด กลับกลายเป็นเหมือนม่านบางๆ ที่บดบังปัญญาไม่ให้เห็นความจริงที่ลึกซึ้ง แล้วก็ปิดกั้นโอกาสในการเข้าถึงการหลุดพ้นที่แท้จริง น่าคิดมากๆครับ
นี่จึงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน และความสำคัญในอีกแง่มุมหนึ่งของชมพูทวีปหรือโลกมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่นี่แหละค่ะ
ครับ หลังจากที่เราได้สำรวจอุตรุกุรุทวีปกันมาอย่างละเอียดแล้วนะครับ ตั้งแต่สภาพแวดล้อมที่งดงามปลอดภัย ผู้คนที่สูงใหญ่ หน้าตางดงาม อายุยืน หนึ่งพัน ปี แล้วก็คงความอ่อนเยาว์ตลอดกาลวิถีชีวิตที่แสนสบาย อาหารการกิน เสื้อผ้าของใช้ได้มาง่ายๆ จากธรรมชาติและก็ต้นไม้สารพัดนึก สังคมที่สงบสุข ปราศจากอาชญากรรม ทุกคนมีศีลธรรมเป็นปกติ แถมเมื่อสิ้นอายุขัยก็การันตีว่าจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ใช่ค่ะ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความสุขสบายและความสมบูรณ์แบบทางโลกเหล่านั้น ก็ได้สร้างข้อจำกัดทางจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดขึ้นมา นั่นคือการขาดโอกาสที่จะได้ประสบพบเจอกับความทุกข์ ความไม่เที่ยง ความไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการกระตุ้นให้เกิดปัญญา เห็นสัจธรรมความจริงของชีวิต และพัฒนาตนเองไปสู่การบรรลุธรรมขั้นสูง หรือการหลุดพ้นจากวัฏสงสารตามเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
พอหันกลับมามองที่ชมพูทวีปหรือโลกมนุษย์เรานี่ มันช่างตรงกันข้ามเลยนะครับ โลกเราเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน ความแก่ ความเจ็บความตาย ความพลัดพราก การดิ้นรน ปัญหาอุปสรรค ความทุกข์นานาประการ
ใช่ค่ะ ชมพูทวีปอาจจะดูเหมือนเต็มไปด้วยความทุกข์และความยากลำบากเมื่อเทียบกับอุตรกุรุนะคะ แต่ในมุมมองทางพุทธศาสนาแล้ว ความทุกข์และความไม่สมบูรณ์แบบนี้เอง คือครูที่ดีที่สุด คือสนามฝึกฝนชั้นยอดที่กระตุ้นเตือนให้เราไม่ประมาท ให้เกิดปัญญา เห็นความจริงของชีวิต เกิดความเบื่อหน่ายในทุกข์ แล้วก็มีความปรารถนาที่จะแสวงหาหนทางดับทุกข์ ชมพูทวีปจึงเหม็นเหมือนเวทีพิเศษ ที่เปิดโอกาสให้มนุษย์สามารถฝึกฝนตนเอง เจริญสติ เจริญปัญญา บำเพ็ญบารมี ขัดเกลากิเลส และที่สำคัญที่สุดคือ มีศักยภาพที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ซึ่งเป็นการดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง เป็นอิสรภาพที่แท้จริงค่ะ
ฟังดูแล้วก็น่าคิดนะครับ ระหว่างชีวิตที่สุขสบายราบรื่น ไร้ที่ติ เป็นเวลาพันปี แล้วก็ไปเสวยสุขต่อบนสวรรค์ วนเวียนไปเรื่อยๆ แบบชาวอุตรกุรุ กับชีวิตในโลกมนุษย์ที่อาจจะสั้นกว่า แต่ไม่ด้วยความท้าทาย ความทุกข์ ความไม่แน่นอน แต่ก็มีโอกาสที่จะใช้ความท้าทายเหล่านั้น เป็นบันไดในการพัฒนาจิตใจให้ถึงที่สุด เพื่อการหลุดพ้นอย่างถาวร
อืม มันจึงนำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายที่อาจจะไม่มีคำตอบตายตัวนะคะว่า ระหว่างความสุขสบายทางโลก ที่ไร้ซึ่งความทุกข์ แต่ก็ขาดโอกาสเติบโตทางปัญญา กับโอกาสในการเติบโตทางจิตวิญญาณ ที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายและความทุกข์ยาก อะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าที่แท้จริงสำหรับชีวิตกันแน่
เป็นคำถามที่น่าจะเปิดมุมมองให้ผู้ฟังแต่ละท่านได้นำกลับไปขบคิด ตีความแล้วก็หาคำตอบในแบบของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของอุตรกุรุทวีปดินแดนอุดมคติที่มีสองด้าน ก็น่าจะพอสมควรแก่เวลา ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ